สวัสดีค่ะเดี๋ยวเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของน้องๆดำน้องด้วยน้องๆ The Seven นะคะ
อ่า
ก็คือเป็นเด็กจากในรายการ Seven Seven Star
ซึ่งเธอดูและฉันได้ดูติดหนึ่งจากที่เธอเปิดให้
ใช่แต่ อ่า และฉันก็จำชื่อไม่ได้แล้วด้วยเพราะว่าโปรเจกต์ก็จบมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่า
น้องได้เดบิวต์แล้วนะคะ เพลงเดบิวต์คือ Get Get Loose
เอออันนี้จะมีคนเกาหลีอยู่
สามเกาหลีสามไทยสี่
สาม สุดยอดไปลองฟังเพลงกันดีกว่า
ใช่ ไป
เขาปล่อยมาสักพักแล้วใช่ไหม ปล่อยมาสักพักแล้วใช่ไหม
ใช่ปล่อยมาสักพักแล้ว เริ่มมาไม่กี่วันที่ผ่านมา เออ นี่ไงคนเก่า เอาไม่มีคำบรรยายเลย
ไม่คิดจะมีซับไทยให้เราเหรอ
นั่นดิ อ่า
อันนี้ยังคนเก่าอยู่ปะ
ใช่คนนี้คนเก่า ดีนะ
อืม ในภาพรวมได้
อืม เพลงดีฉันชอบคนเนี้ย พี่อะไรวะ
มีคนไทยเหรอ
ไอ้คนไทย นี่ไงฉันชอบคนนี้
คือใครฉันไม่รู้
พี่พี่ใหญ่อ่ะเขาชื่ออะไรไม่รู้อะอายุเขา ก็เยอะอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ารวมกับ member ไทยแล้วเขาอายุเท่าไหร่นะ
อืม
เอ้ยเพลงดี ดีได้ดีได้ดีได้
มีคนติดแล้วหนึ่ง
เออ คนนี้ปั๊บที่เขาเต้นเก่งๆอ่ะ เออ
อ๋อเซตนี้ก็หล่อหล่อมาก
เด็กๆเด็กๆแต่คนเกาคนหนึ่งอะอายุเท่าพวกเรา
อืม
คนที่เป็นพี่ใหญ่อะ เขาไม่ได้ว่าเท่าเราหรือเป็นน้องเราปีนึงแหละ
เขาเน้นที่จะตีตลาดเราใช่ปะ
ใช่
แล้วเขาจะแบบแบบมีแบบไป เกาไหมหรือว่าจะเน้นทำไง
เออฉันก็ไม่รู้อ่ะ แต่มันเป็นความร่วมมือระหว่างเกากับไทยนะ อาจจะมีบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเพลงก็เป็นความเป็นมีความอินเตอร์อะเลยอะ อ่า อือหือ
ลองเป็นอิงหมดเนาะ
อืม อาจจะด้วยความว่าอิงน่าจะคล่องทั้งคนเกาคนไทยไหม
ได้หมดไง
เออ
จะได้ไม่ดูว่าเป็นแบบ ไอ้นี่ไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปอะไรเงี้ย
ไปทางไหนทางหนึ่ง
ทำให้มัน global ไปเลย
เออ
สากลไปเลย
แต่เพลงดีมากไม่รู้ใครแต่งชอบมากเลย
น่าจะทีมเก่า
เอาดิเอาเลย
เอ้ยแต่ภาพรวมโอเค
ใช่ก็ดี
ดี
โอ้ยน้องหล่อมากเลยอ่ะคือแบบไปถึงว่าเหมือนเราเห็นแต่อ้อนแต่โออะ <laughs> เข้าใจปะ
คือเธอเธอดูไงเธอก็เลยจะได้เห็นว่าแบบว่าเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออตั้งแต่ในรายการอ่ะ เออแต่ฉันยังชอบฉันชอบคนนั้นมากแล้วฉันก็เชียร์เขามาโดยตลอดคนที่เป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่เก่าอ่ะ
พี่ใหญ่เก่า
คนคนนั้นแหละเออเดี๋ยวไปชี้ให้ดูฉันจำชื่อเขาไม่ได้
อ่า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  คือคือเราอ่ะเคยได้แบบดูนิดหน่อยแบบเพื่อนเปิดมาแล้วเราได้ดูด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าจำไม่ได้นะคะแต่ว่าภาพรวมมาดีก็ใครที่ยังไม่เคยฟังเนาะก็
ใช่
ลองเข้าไปฟังเพลงนี้กันได้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไปให้กำลังใจเพราะมีเด็กไทยด้วยเออ
Get Loose ใช่เด็กไทยสี่คนให้กำลังใจเด็กไทยใช่
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าสนใจแล้วก็น่าให้กำลังใจแล้วก็คอยเชียร์และให้กำลังใจน้องๆกันนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่ ใช่
subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย